บี บีด้วย บี ไหน my name is ค่ะ My name is ข้าวหอมมาใหม่ My name is My name is ข้าว ข้าวเร็วข้าว หอม รัก ป๊าป๊าเหรอคะ One two three four five give five ป๊าป๊า five ป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าไป work เอาทำอะไรอีก six seven eight nine 10 10 1 2 3 4 5 6 7อะไรต่อ 8 8 9 9 10 อะไรมามามา10 What is your name? My name is ข้าวหอมคุณตาจ๋า ยายจ๋า ยายจ๋า คุณแม่จ๋า คุณแม่ คุณแม่ ป๊าป๊าข้าวกล้อง ข้าว กล้อง ข้าวกล้องไปไหน ข้าวกล้องไปไหน หมา หมี หมู แมว กบ นก นก ปลา ปลา fish เก่งมาก ใครเก่ง ใครเก่งยกมือขึ้น เย้เราใครเก่งคะ ใครเก่ง ตบมือหน่อย ตบมือให้คนเก่งหน่อยเร็ว ตบมือ ตบมือให้คนเก่งหน่อยเล่นละกระตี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 ตบมือให้คนเก่งหน่อย นี่ Are you ready? Yes ยังไง Are you ready? ยกมือด้วย Are you ready? เย้ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อันนี้ของใครเนี่ยข้าวหอมใส่หมวกของใครคะ ของข้าวกล้องเหรอ พี่เขากล้องไม่อยู่จิ๊กพี่เขากล้องมาใส่เลย สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวย ใครอยู่ในจอน่ะ ใครอะ คนนี้ใครอะ ใครอยู่ในโทรศัพท์ ใครอยู่ในโทรศัพท์ ข้าวหอม บายบายกัน บาย จุ๊บด้วย จุ๊บ ทุจ้า ทุจ้าทำไง ทุจ้า พูดด้วยค่ะ ทุจ้า ทุจ้า